จากอดีตที่เคยมีดราม่ากับเกม Anime Fantasy คลิปในวันนี้ทุกคนอาจจะยังไม่ทราบครับว่าผมเนี่ยเคยมีดราม่าหรือว่ารถทัวร์มาลงกับเกม Anime Fantasy ในเวอร์ชันแรกนะครับ วันนี้รีวิว Anime Fantasy RE ความคิดเห็นนี้จะไม่เหมือนเดิมครับ Robux ราคาถูก game pass แบบจัดเต็ม มีที่นี่ Fz Shop ทั้งการเติม Robux แบบกลุ่ม ในราคาถูก ระบบ gift game pass แบบครบครัน บริการรับฟาร์ม map ต่างๆ เอ ซี Arise Crossover AV Anime Vanguard บี เอฟ Blox Fruits ปลอดภัยไร้กังวล คิดถึงร้านบริการเติมเกม คิดถึงร้าน Fz Shop ครับ อยาก เอ เอฟ เค ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ไม่รู้ทำยังไง ZNOOZE ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถจะช่วยเพื่อนๆ ฟาร์มได้อย่างสบายใจตลอดเวลาหลับและตอนตื่น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะใช้มือถือจากทาง UgPhone แทนที่จะเป็นมือถือของเพื่อนๆเองทำให้สามารถฟาร์มเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หมดปัญหาแบตเสื่อมโทรศัพท์กากแต่อยากเทพอะถึงแม้จะปิดเครื่องปิดเน็ตตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ oh my god เป็นไปได้ แถมราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่แค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมจะแนะนำจะเป็น เอ็ม วี ไอ พี นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคโทรศัพท์ที่ได้มาเนี่ยจะสูงกว่าถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียว จะหมดปัญหาเรื่อง lag หน่วงหรือ เอ เอฟ เค หลุดเพราะเป็นโทรศัพท์ high spec นั่นเองทำให้ทำอะไรก็ลื่นและง่ายไปหมดครับ สนใจดาวน์โหลด UgPhone ผ่านใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Anime Fantasy RE อีกเช่นเคยครับ หลายๆคนคงจะงงนะว่าพี่พี่จะมารีวิวเกมเกมนี้ทำไมในเมื่อคนมันเล่นแค่หลัก สามร้อย สี่ร้อย เท่านั้นเองนะตอนนี้ต้องบอกได้เลยนะครับว่าประมาณ สี่ถึงห้า วันที่ผ่านมาเนี่ย ผมดำดิ่งกับเกมเกมนี้จริงๆครับ คือเล่นมันจริงๆเลยเว้ย เพราะผมอะอยากรู้ว่าณปัจจุบันเนี่ยมันยังมีการอัปเดตและการพัฒนาอยู่ตอนแรกมันเหมือนเป็นการลองเชิงมากกว่าว่าเฮ้ยเกมมันมีอะไรนะณตอนนี้คนถึงเล่นคนถึงไม่เล่น วันนี้ก็เลยจะสรุปรีวิวในปี สองพันยี่สิบห้า ของเกม Anime Fantasy RE แล้วกันนะครับ เนื่องจากว่ายังไงเขาก็ยังอัปเดตอยู่ แต่ผมพูดตรงๆนะครับ รีวิวในวันนี้เนี่ยทุกคนอาจจะไม่คาดคิดนะ ว่าในมุมมองของผมเนี่ยเกมเกมนี้สนุกมากครับ คือสนุกจริงๆ ถ้าพูดถึงให้คะแนนนะ ผมให้คะแนนแบบเว่อร์ๆเลยอะคือถ้ามันเต็มสิบผมให้เต็มสิบเลยเว้ย คือผมไม่ได้ไปพูดถึงข้อไม่ดีหรือข้ออะไรก็ตามแต่นะ แต่ถ้าความสนุกเนี่ย ผมพูดตรงๆว่าตอนนี้ที่ผมเข้ามาเล่นนะ เพื่อนๆที่อาจจะยังไม่ได้แวะเข้ามาเล่น หรือแบบไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเกมเกมนี้เนี่ย คนมันจะเล่นน้อยหรืออะไรก็ตามแต่ บอกตรงนะ มันทำให้ผมสนุกมากจริงๆนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่า ทำไมมันถึงสนุกนะครับ เพราะว่าผมก็แค่แบบเข้ามาเว้ย แล้วก็เข้าใจระบบมันอะไรต่างๆนานา แล้วก็ลองเล่นดู พอลองเล่นดูปุ๊บมันติดครับ แล้วก็หลายๆอย่างคือสนุกมากๆ ถ้าให้คิดสภาพของเกมเกมนี้เนี่ย มันคือเกมที่เล่นง่ายๆ สบายๆ แอนิเมะหลากหลาย แล้วก็ มีความสนุกในตัว เออ ผมจะนิยามประมาณนี้เลย ผมกับเพื่อนเนี่ยเล่นกันมาเพื่อนผมเล่นประมาณ สามสี่ วันแล้ว ผมเนี่ยนำไป ห้า วันแล้ว แต่ตอนนี้เพื่อนผมมาติดกว่าผมอีกนะ เออ อันนี้คือบอกประสบการณ์เล่าให้ฟังอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มีหลากหลายระบบมากๆที่มันรู้สึกว่ามันเข้าใจง่าย แต่มันก็ไม่ได้เว่นเวอร์ครับ คำว่าเว่นเวอร์ของผมก็คือมันไม่ได้ยุ่งยาก ไม่ได้ทำให้มันดูแบบอะไรยุ่งยากอะไรขนาดนั้น อะไรหลายๆอย่างที่เขาทำมา มันเข้าใจง่ายๆ มันเหมือนย้อนกลับไปเล่น TD ยุคแรกเริ่มครับ ที่ไม่ได้แบบมีอะไรที่ต้องใส่ใจมากมายขนาดนั้นน่ะ ไม่ว่าจะเป็น passive นู่นนี่นั่น คือมันก็มีแหละ เพราะว่าอย่างที่หลายๆคนบอกเข้ามานะ ในคลิปที่แล้ว คลิปจงกรเนี่ย หลายคนบอกว่าเกมนี้มันก๊อปนู่นนี่นั่นนั่น คือเอาณปัจจุบันผมพูดตรงเรื่องก๊อปเนี่ย ผมจะพูดในมุมมองของผู้เล่นแล้วกัน ผมไม่ได้พูดพูดในมุมมองของคนวิจารณ์แล้วกัน คือสมมุติว่าถามว่ารีวิววันนี้เนี่ยมันจะไปเป็นในทิศทางไหน มันคือทิศทางของการที่ผมเข้ามาเล่น แล้วผมก็เสพทุกอย่างที่เกมเขาให้มา ไม่ว่าจะไปเหมือนแบบอื่นหรืออะไรก็ตามแต่ ถ้ามันสนุกเท่ากับจบนะครับ เพราะเกมเนี่ยถ้ามันให้ความสนุกเราได้ แล้วเราเล่นแล้วมันสนุกเนี่ย แค่นั้นเป็นพอครับ เออ ผมจะไม่ไปพูดว่าเฮ้ยอันนั้นเหมือนนี่ อันนี้เหมือนนั้นอะไรเงี้ย เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าผมไปนั่งพูดแต่เรื่องนั้นเนี่ย ผมก็จะไม่สนุกกับการเล่นเกมสักเท่าไหร่นะครับผม เออ เพราะว่าในคลิปที่แล้วเนี่ยมีคนบอกว่า เอ้ย เอ จี ไอระบบ tier timeline เนี่ยเหมือน เอ จี เลย เฮ้ย ไอระบบ tier play เนี่ยเหมือน เอ ซี เลย อะไรเงี้ย มันก็จะพูดวนอยู่กับประมาณนั้นนะ ซึ่งผมเข้าใจได้ในมุมมองของคนรู้สึกว่าเหมือนอาจจะไม่ได้ชอบเล่นอะไรอย่างนี้ แต่พูดในมุมมองของตัวผมเองเนี่ย เกมนี้สนุกมากจริงๆนะ เออ ทุกคนสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นผมอยากจะไม่อยากให้พลาดจริงๆ คือแบบแค่ลองเปิดใจเข้ามาเล่นก่อนแล้วกัน ตอนแรกมันอาจจะงงๆอ่องๆว่าแบบเฮ้ย เข้ามาปุ๊บ อย่างหนึ่งเลยที่คุณจะน่าตกใจกับเกมเกมนี้คือ เข้ามาปุ๊บคุณจะได้ตัวละคร trait นี้มาเลย เนี่ย ไอ้ trait เซนิตเนี่ย ที่เป็น trait สุดยอดของเขาอ่ะ คือเขาจะแจกมาหนึ่งตัวเลย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่ามันแปลกนะ แต่ทำให้มันทำให้เกมเล่นง่ายขึ้น จริงๆ คือมันดูเหมาะสมกับเกมเกมนี้ ถ้าใครเล่นจริงๆจะรู้นะว่าเออ มันก็ไม่ได้ยาก มันก็ไม่ได้ดูยุ่งยากอะไรขนาดนั้น คือคุณได้เซนิตมาก็ใช่ แต่ณปัจจุบันเนี่ยตัวละครบางตัวเนี่ย patch หลังๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องมี trait นี้มันก็เก่งแล้ว แต่ถ้ามี trait นี้มันก็จะเก่งขึ้นไปอีก ซึ่งสุดท้ายคุณก็ต้องไปเล่นฟาร์มหา reroll มาให้ตัวมันอยู่ดี เนี่ยผมเล่นมาผมก็ใช่ว่าผมจะมี reroll เฟ้อๆนะสุดท้ายมันต้องฟาร์มเหมือนกันครับ แล้วก็ระบบหลายๆอย่างที่เขาออกแบบมาผมรู้สึกว่ามันก็สนุกดีครับ อย่างเช่น Summer Event เนี่ยมันจะมาในช่วงอัปเดตสามเนาะ ซึ่งพอพอผมเข้ามาเล่นอ่ะผมสนุกนะ การแบบคิดถึงแบบพวกอะไรเก่าๆ เปิดหาตัวแล้วก็ลงฟาร์มแล้วก็มาซื้อของ อี โว แล้วก็ตอนนี้มันก็จะมีการันตีนะ ถ้าเล่นครบก็จะได้ริมิริมูรุอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วอย่างที่บอกไปเลย อย่างเช่นอ่า The Classroom Permanent อันใหม่เนี่ยนะ คุณลองเปิดใจเล่นก่อน ผมบอกตรงนะว่าโอเคมันเหมือนใช่ แต่มันสนุก สนุก ลองเล่นดู คือสำหรับผมคือมันเล่นไม่ยากเลยนะครับ ก็แค่แบบมาฟาร์มเลเวลแล้วก็ระบบอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันน่าฉงนก็เป็นอีกหนึ่งระบบในเกมนี้ครับ คือการเพิ่มเลเวล คือ unit Legendary เนี่ย คือมันจะคุ้มค่าคุณไม่ต้องไปนั่งฟาร์ม เอ็กซ์ พี หาของกินเลยเกมนี้นะ คือแค่แบบมาที่ตู้นะครับ แล้วก็สุ่มเปิดตู้ที่คุณอยากได้ตัวละคร อ่ะผมอยากได้ชิโนบุพอดี ผมเปิดเลยแล้วกัน auto sell เกมนี้เนี่ย มันก็จำเป็น แต่อีกมุมมองอ่ะผมจะบอกให้ว่ามันก็ไม่จำเป็นเหมือนกัน เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าคุณจำเป็นที่จะต้องใช้ unit ในการเพิ่มเลเวลหมดเลย เนี่ยผมกดไปแล้วนะ ผมเสียเพชรไปแล้ว อ้าว งงเลยดิ มันเป็นเกมที่สามารถเลือกได้ Skip Summon Animation จะมี สาม แบบครับ คือมันจะมี full full ก็คือขึ้นมาทีละตัวเหมือนที่ทุกคนเคยเปิดนะตึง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 นะครับอ่า half เนี่ยจะขึ้นมาเหมือน anime vanguards นะครับ ก็จะคือคือมันจะขึ้นมาให้เห็นติ๊ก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 แต่ถ้า none เนี่ยก็คือแบบคุณขี้เกียจจะเห็นแอนิเมชันเลย คุณกดได้เลย ผมก็กดเปรี้ยงเมื่อกี้แล้วทุกอย่างมันก็เข้ากระเป๋าผมหมดเลย แต่แค่ข้อเสียของมันคือผมจะไม่รู้ว่าตัวอะไรเข้าบ้าง นี่เห็นปะเนี่ยเมื่อกี้ผมได้มาเป็นตัวอะไรบ้างเนี่ย ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน อ่ะได้มาเป็นคากาชิ แล้วก็จนถึงตรงนี้ ซึ่งไอตัวพวกนี้เนี่ยมันเจ๋งตรงที่ว่ามันสามารถไปกิน เอ็กซ์ พี ได้เหมือนของ เอ็กซ์ พี เลยครับ แล้วก็อ่าไอตัวพวกนี้จะไม่สามารถ transfer reroll ได้นะ แต่ถ้าเป็น Legendary ขึ้นไปเนี่ยคุณจะสามารถเอามาแลก reroll ได้ คือจะได้ reroll คือเกมนี้มันก็แจก reroll เหมือน เอ แอล เอส นั่นแหละนะครับ พอผมมาเล่นแล้วผมก็รู้สึกว่าเออมันก็สนุกดี เพราะว่ามันมีความหลากหลายเป็นของของมันเอง แล้วก็ก๊อปตูนก๊อปนี้มา แล้วพอมันมาเล่นแล้วมันก็เพลิน เพลินจริงๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองเลเวลให้ดูแล้วกัน ตอนนี้ผมกำลังเลเวลชิโนบุให้เวลสูงๆอยู่ เพราะตัวมัน meta จริงๆครับ ผมก็จะเอาเนี่ย เห็นไหม คือตัวตัวนึงเนี่ย เอ็กซ์ พี มันคุ้มค่าคุ้มราคามาก ผมเลยจะไม่ค่อยขายตัวละครสักเท่าไหร่เนี่ย ได้มาตั้งเวลหนึ่งเวลตั้ง หกสิบ กว่าแล้ว รู้สึกว่าเกมเกมนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะตันที่เวลอะไร เพราะผมยังเวลไม่ตันสักตัวเลยนะครับ คือเลเวลเกมนี้สำคัญมากๆ เพราะมันจะทำให้ตัวละครเราเก่งโดยที่ไม่ต้องพึ่ง trade แต่ถ้ามี trade อะตัวละครมันจะเล่นง่ายไปอีก แล้ว trade เกมนี้ก็สามารถฟาร์มได้ง่ายมากๆ คือไม่ว่าคุณจะไปลงอะไรก็ตามแต่เนี่ย มันก็จะแจก trade เนาะ อืม ผมว่ามันเป็นยุคของการแจก trade แล้วแหละ แต่เกมเกมนี้คือฟาร์ม trade ง่าย แต่ trade ไม่ได้ออกง่ายนะครับ มันเลยกลายเป็นว่าหลายๆคนท้อไปเลยเวลาไปเล่น เอ แอล เอส อะไรเงี้ย หากริสหานู่นหานี่ ไอเกมนู้นเนี่ยมีการันตีนะ ผมรู้สึกว่า เอ แอล เอส เนี่ย ไอการันตีกริสอะไรพวกนั้นอ่ะ ผมยังไม่ได้ลองเล่น แต่ส่วนตัวยังยังยังไม่ได้ลองเล่นก็เลยไม่สามารถบอกได้ว่ามันดีหรือไม่ดียังไง ก็คืออย่างที่บอกไปเลยอดีตดราม่าแต่ปัจจุบันคือผมเอาประสบการณ์ผู้เล่นจริงๆ มาบอกกับทุกคนว่าผมสนุกกับเกมเกมนี้เฉยเลยเว้ย เออ ผมแค่ทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ย เพื่ออยากจะบอกทุกคนว่าลองแวะกันเข้ามาเล่นดูนะ เพราะว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าอดีตมีอะไร เพราะบางทีมันมีคอมเมนต์มาบอกว่าเกมเกมนี้แม่งมั่ว แม่งแบบไม่เลอะเทอะ แม่ง dev แม่งมั่ว ไม่รู้เรื่องอะไรไม่รู้เจ้าของเกม เรื่องนั้นผมไม่ทราบแล้วกัน เพราะว่าผมไม่ได้ไปรู้เรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้เล่นตั้งแต่ patch แรกๆ ผมเพิ่งมาเล่น patch ตอนตอนที่อัปเดตจงกรเนี่ยแหละ แล้วก็เล่นมาเรื่อยๆ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไอตอนเนี้ยผมรู้สึกกลมกล่อมนะ ทุกอย่างคือกลมกล่อมสำหรับผมเลย แล้วก็ยิ่งการมาของ Night Market เนี่ยผมชอบมากๆ มันทำให้ผมรู้สึกว่ามีกำลังใจในการเล่นเกมเกมนี้นะครับ เป็นการวนตัวละครมาขายอะไรเงี้ยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยไอ้ limited เราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะได้ แล้วก็ cosmetic สำหรับผมนะ ไม่ได้แย่นะครับ ดูสวยแล้วก็มีไอดอลไม่คือมันมันโอเคในมุมมองของผม แล้วก็ Summer Event สนุกครับ มันจะมี mechanic เล็กๆน้อยๆก็คือ mechanic แบบลดเลือดลดตัว เออ ลืมบอกสำหรับใครที่ไม่รู้นะ ว่าเกมเกมนี้ TD เนี่ยมีเลือดนะครับ คือมีเลือดด้วย นี่มีเลือดของ unit ด้วย ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามีเข้ามาทำไม แต่ปัจจุบันผมก็ปรับตัวเล่นได้แล้ว แล้วก็ล่าสุดก็เพิ่งปรับ ยู ไอ มาใหม่ ก็ยังไม่ได้ดีเลิศขนาดนั้น แต่ไม่ได้แย่ อย่างที่ผมบอกเกมนี้มันอยู่ในเกณฑ์ทุกอย่างดี โอเค พอใช้ได้ ความสนุกเต็มสิบสำหรับผม คือเรียกได้ว่าผมเล่นไม่สนคนเล่นแล้วอะคนจะเล่นห้าหกหมื่นสี่หมื่นอะไรตอนนี้ไม่สนละ เพราะว่า <laughs> ไม่ มันพูดตรงๆมันสนุกไปมันสนุกสุดๆไปเลยว่ะ ผมงงเหมือนกันว่ะคือผมเข้ามาเล่นแล้วผมก็งงเหมือนกันว่า เอ๊ะทำไมมันสนุกได้ขนาดนี้ โอเค จบแล้ว โอเค แจก portal รัวๆครับ เห็นไหมคุณมี portal ไว้เล่น โอ้ มีไอศครีม เก้าร้อยหกสิบสอง อัน นี่ พอจบตาหนึ่งเนี่ย ผมก็นั่งฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ครบประมาณ สองร้อย ตามั้งทุกคน น่าจะได้ริโมรุแล้วครับ คือมันมีการันตีลง portal ด้วยนะ ลงครบ สองร้อย ตา คุณก็จะได้ตัว secret ไปเลย แต่มีโอกาสออกก่อนเหมือนกัน เอาเป็นว่านับณอดีตผมเคยมีดราม่าแล้วมีรถทัวร์มาลงในช่วง เอ เอ ปิดเนาะ ณวันนี้ผมพูดแบบรีวิวแบบตรงไปตรงมาเลยว่าเกมเกมนี้เนี่ย ถ้ากำลังพัฒนาอยู่กำลังจะมี patch ต่อไป แล้วก็ยังคงคิดว่าทำเรื่อยๆเนี่ย ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งก่อนครับว่าคุณเคยขาย map ไปอ่ะ แล้วตอนนั้นมันมีผู้เล่นเล่นอยู่ระดับหนึ่งนะ ก็เรียกว่าเกือบหมื่นอ่ะ มันแปลว่าอะไรอ่ะ มันเคยหักหลังผู้เล่นไปรอบหนึ่ง แล้วคุณกะจะมาเปิดเหมือนเดิมเนี่ย เขาก็คงมอง map มันไม่ดีหรอก อันนี้ส่วนหนึ่ง เพราะว่าผมแค่คิดว่าถ้าจริงๆ map มันไม่ได้มีมลทิน ไม่ได้มีเรื่องของปัญหาหลังบ้านอะไรขนาดนั้นนะ เกมมันคงจะมีคนเล่นระดับหนึ่งแหละนะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์เล่นอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันแย่อะไรเลย แต่อย่างที่บอกไปครับ นั่นแหละ คือมันเคยมีปัญหามาครั้งหนึ่งอะเนาะ มันก็เลยต้องเข้าใจเรื่องนี้ แต่ผมขอหลังจากนี้คืออย่า อย่าหยุดทำแล้วกันนะครับ อย่าแบบขายแมปนู่นนี่นั่น ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็จริงๆในยุคเดือนสองเดือนก่อนหน้านี้ ผมก็แอบไปดูวิดีโออื่นๆมาเหมือนกันนะ เกี่ยวกับ Anime Fantasy เนี่ย ผมก็มองว่า Creator ก็เต็มที่นะ หมายถึงในไทยด้วยกันเองอ่ะเขาก็เต็มที่โปรโมทเต็มที่นะ แต่ทำไมเกมมันถึงยังไม่มีคนเล่น เพราะความเชื่อใจนั่นแหละ มันสูญเสียหายไปแล้ว มันต้องใช้เวลานะครับ ในมุมมองของผม อ่ะอย่างน้อยตอนนี้อ่ะผมเปิดใจแล้ว หลังจากนี้ผมขอให้ Anime Fantasy RE เนี่ย พัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะ เพราะว่า คือตอนนี้เนี่ย ถ้าไปเทียบกับ map ชั้นนำเนี่ยให้พูดตรงๆ มันไม่สามารถเทียบได้อยู่แล้วครับ คือมันสู้ไม่ได้ เอาจริงๆ เพราะอันนั้นน่ะมันมีความจริงจัง มันมีระบบ มันมีแบบแผน ผมอยากจะให้เกมเกมนี้เนี่ยในอนาคตมีแบบแผน มีอะไรชัดเจน แบบแผนก็คือถ้าคุณจะสนุกกับการทำเกมแบบนี้ การที่ทำอะไรเฟ้อๆ การที่ทำแบบโมโมซั่วๆ แล้วมันแบบออกมาในรูปแบบเนี้ย มันมีตัวพิสูจครับให้เห็นว่าทำไมมันถึงยังมีคนเล่น คุณไปดู Anime Guardian ดิ คนยังเล่นหลักหมื่น อัปเดตทุกครั้งคนก็ยังกลับมาเล่นหมื่นสี่หมื่นห้า มันหมายความว่าอะไร ผมก็เลยมองว่าสุดท้ายมันต้องใช้เวลานะครับ ถ้าอยากจะกลับมาในในในรูปแบบแบบคนกลับมาเล่นหลักหมื่น เพราะ เอ่อมันต้องชัดเจนในเส้นทางของตัวเองในการทำเกมอะผมมองอย่างนี้แล้วกัน แต่อย่างที่บอกครับรีวิววันนี้ผมให้สนุกเต็มสิบ ส่วนเรื่องอื่นเนี่ย ผมเรื่องโมเดลผมโอเค เรื่องเอฟเฟกเนี่ยผมว่าชัดเจน คือ map เขามีแนวทางชัดเจนว่ามันเป็นสไตล์นี้ มันไม่ มัน มันเลอะเทอะก็เลอะเทอะแบบเนี้ย แล้วก็แบบแสงแสบตา อ่ะ อย่างน้อยผมพูดทุกคลิป ผมขอให้ลดแสงลงมานิดนึง ไม่รู้มันจะลดได้มากน้อยแค่ไหนเห็นปะเพราะว่าขนาดผมอัดคลิปอะตัววิดีโอผมยังมองไม่เห็นโมเดลตัวเอง แปลว่าแสงใน map มันเยอะเกินไปนะครับ ลดนิดนึง อืม แล้วก็ อ่า gameplay ผมว่ามันหลากหลายดี หลากหลายถามว่า gameplay มันอารมณ์ไหน อารมณ์แบบ เอ แอล เอส เนี่ย ก็คือตัวละครเยอะ unit เยอะ ผมเปิด unit ให้ดูแล้วกันสำหรับคนดูเนาะ อืม เนี่ย unit มันเยอะมาก แล้วก็โมเดลมันไม่ได้แย่เลยครับ นี่คือโมเดลที่แบบก็มีจ้างมาบ้าง คนไทยปั้นบ้าง ผมว่ามันสวยนะ เนี่ยทุกคน คือโมเดลมันไม่ได้แย่เลย เห็นไหม สุดท้ายแล้วนะครับ คือเกมเนี่ยมันเป็นเกมคนไทยเนาะ แล้วคนไทยด้วยกัน ผู้เล่นไทยด้วยกันเนี่ย น้องๆทุกคนก็พร้อมจะสนับสนุนเกมที่มันมีศักยภาพไปต่อได้ ตั้งใจทำ แล้วก็ทำออกมาให้มันแบบ ด้วยความสนุกอะ่ะ ผมคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าเจ้าของเกมหรือว่า dev เองเนี่ยทำเกมอย่างสนุกสนานเนี่ย คนเล่นก็จะสนุกไปเหมือนกันนะ เหมือนแบบเฮ้ยอยากจะเสิร์ฟสิ่งนี้ให้ผู้เล่น อยากจะให้เขาได้ลองเล่นในสิ่งที่เราลองทำหรืออะไรเงี้ย หรือจะเสิร์ฟการ์ตูนที่เรารู้สึกว่าช่วงนี้เรา hype หนึ่งใน dev เรารู้สึกว่าสนุกมากๆการ์ตูนเรื่องนี้ อยากจะให้ได้ลองดู หรือเป็นเกมที่ไม่มีอะไรที่เหมือน map อื่น อันนี้คือสิ่งที่ผมจะบอกไว้เลยนะ หมายถึงว่าแบบว่าอย่างน้อยคือ Anime Fantasy RE เนี่ยจะต้องมีสิ่งที่ TD อื่นไม่มีมันถึงจะดูแตกต่าง ถ้าอยากจะแตกต่างจริงๆนะ ในมุมมองที่ผมสามารถที่จะลองแนะนำได้อะไรเงี้ย แต่สุดท้ายคือผมก็ทำเกมไม่เป็นหรอกครับ ผมก็ได้แต่พูดไปเรื่อย ก็แล้วแต่แล้วกันนะครับผม คือมันมีความหลากหลายเยอะ มีมี unit เยอะ มันมีนู่นมีนี่ให้เราเล่นเยอะอะ ผมว่ามันก็เป็นอีกแบบหนึ่งแค่ต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูตัวเอง ขอให้ตั้งใจทำแล้วก็ กลับมามีคนเล่นเยอะๆแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ผมก็ยังเล่นอยู่ คลิปในวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยครับ ที่มาทำคลิปแบบนี้ก็เพื่อนๆก็มาลองเล่นกันได้แล้วกัน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย